ดีค่ะวันนี้วันเช็คเว Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เมื่อพ่อแม่แข่งเป็นพนักงานกันไปดูกันเลย พ่อ แม่ พ่อจ๋าแม่จ๋าจะไปไหนเหรอจ๊ะ พ่อพ่อกับแม่จะไปทำงานเหรอลูก เดี๋ยว พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านแม่ไปทำงานพ่อก็ไปทำงานลูกอยู่บ้านเฝ้าบ้านทีนี้นะลูกอยากกินอะไรก็ ไปซื้อได้เลย เพราะว่าเงินแม่เตรียมไว้ให้แล้ว แม่เก็บไว้ที่ในห้องลูกนะจ๊ะ อ๋อค่ะแม่ แม่ไปทำงานก่อนนะ แม่กับพ่อไปทำงานก่อนนะ จ้าแม่ จ้า เป็นเด็กดีซะนะเรา พ่อไป ไป เราไปทำงานเถอะ โอเคแม่ ไป สายแล้ว นี่พ่อ ว่าไงล่ะแม่ เราเป็นพนักงานเราก็ต้องไปทำงานเนาะเออ ก็จริงนะ เราก็แก่ชราลง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องไปทำงาน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก พอเวลาถ้าเรามีหลานเราก็ต้อง มีหลาน เราก็ต้องช่วยลูกดูหลานด้วย ไป ถึงเป็นพนักงาน พ่อก็เป็นพนักงานเหมือนกันนะแม่ เออ ก็จริงนะ ไปเถอะพ่อ จ้าพ่อจ้าแม่ ไป ไปทำงานกันเถอะไป ไป เราไปเริ่มทำงานกันเถอะ ทำงานกันได้เลย เราขึ้นไปชั้นสองเนาะ ไป เข้าไปเลย เราได้ตรงนี้ ถ้าใครไป อยากมาจะสมัครงานก็เราถ้าเขาเป็นคนดี เราจะพอรับได้ เออ เดี๋ยวพ่อคอยดูก่อนนะว่ามีคนมาสมัครงานหรือเปล่า ได้เลยพ่อ เราไปทำงานดีกว่า เอ๊ะผิดทางที่เรา ผิดทางไป นี่ไงถึงที่ทำงานแล้ว เราเป็นคนดี เรา เป็น เราจะไปสมัครงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงหลานอีก ไป ไปทำงานดีกว่าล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 า นี่ก็เก้าโมงกว่าแล้วไปดีกว่า รีบขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวคนหน้าด่าฉันอีก สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดี แกมาแต่เช้าเลยนะ ก็ใช่อยู่แล้วสิครับผมมาสมัครงาน ผมเริ่มทำงานวันนี้ได้เลยไหมครับได้เลยไปทำงานเลยถ้าทำงานได้ดีเดี๋ยวฉันจะให้เงินแกสัก หนึ่งหมื่นบาทเอาปะ เอาสิครับงั้นก็ไปทำงานสิครับผม ไปทำงานดีกว่าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เงินหนึ่งหมื่นแล้ว
แดงโดยตรงเนี่ยนะฮะก็แถลงคำ คำตัดสินนะครับแล้วก็ยกเลิกใบแดงตามการอุทธรณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทำให้แมนยูสามารถจับใช้งาน บูโน่นะครับ ในเกมที่จะบุกเยือนแอสตันวิลล่า ที่ว่ากันว่า ชนะเมื่อชนะ อยู่ต่อนะครับ สำหรับ ลงหลังจากพักทีมเองเนี่ยก็จะกลับมาเจอ วันที่สิบเก้าตุลาคม เล่นกันในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุล คมในช่วงตอนเย็น ซึ่งกลายเป็นว่าเจ้าบูโน่ก็ไม่ต้องลงเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ดราม่านิดๆนะมาอีกในมุมว่า ทีมอื่นอ่ะ
วันนี้เราไปทำงานดีกว่า เราก็อายุ สิบสี่ปีแล้ว โตขึ้นกว่าเยอะอีก เราจะ กันแล้ว เราจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราต้อง ให้เป็นเท่ตึก นี่ไงเอาชุดนี่แหละปลอบกันที่จะไปทำงาน โอ๊ย มาผิดทางเนี่ย ไป ทำงาน ไปทำงานดีกว่า ได้ข่าวว่ามีงานนี้เขาเปิดมาใหม่ด้วย ไปทำงานดีกว่า ขึ้นไปดีกว่า สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดี นี่แกมาทำงานเหรอมาสมัครงานเหรอ ใช่ครับ แก แกตัวแค่นี้จะทำงานไหวเหรอ ไหวอยู่แล้วสิครับสำหรับผมผมทำไหวอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มทำงานเลยเดี๋ยว ฉันจะให้เงินเดือนแกสักหนึ่งหมื่นบาทเอาปะ เอา เอาครับ แล้วก็ไปทำงานสิครับ โอ้ย มีแมวมาทำงานด้วย คุยกับ นี่เจ้าแมว แกมาทำงานด้วยเหรอ เออ ก็ใช่แหละสิ เรามาทำงานสิ กลับบ้านดีกว่าเรา เราจะไปทำงานอีก พี่ชายก็ไปทำงานแล้ว เราก็ต้องไปทำงาน เฮ้ยหนาวมาก จับจริงมากเลยเฮ้ย ลุกดีกว่า ใส่ชุดอะไรดีสวยดิ
และซื้อมีความสนใจของความร่างกายได้
ชุดอะไรดี หาชุดก่อน อะไรดี
ทัวร์ เอ ที พี World Tour ห้าร้อย นะครับ รายการไชน่าโอเพ่นนะครับที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศนะครับคาร์ลอส อัลคาราซครับมืออันดับสองของรายการจากสเปนครับก็คว้าชัยชนะ
เอาชุดนี้ดีกว่า
โอเพ่นก็ไปเอาชนะ
ขอเปลี่ยนสีชุดแป๊บนึง
นะครับมือสามของรายการจากรัสเซียสองเซตรวดนะครับเจ็ดต่อห้าและก็หกต่อสามก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ
โอโอเค ไปทำการดีกว่า
ยูยุนชาวเคเป้นะคะมือเก้าสิบหกโลกจากจีนที่มา
เราเอากระเป๋าไปด้วยดีกว่า
เจ็ดต่อสามเซนหน้าก็กำชัยแมตช์ที่สิบห้าติดต่อกันนะคะแล้วก็เข้าไปป้องกันแชมป์
โอเคได้แล้วกระเป๋าไปทำงานดีกว่า
เก้าครั้งค่ะ แล้วก็ซินเนอร์ชนะไปสี่ค่ะ
ไปที่ทำงานฉันไม่ค่อยไกลเลย
คือชาวเคเป้เนี่ยที่เป็นมือ wild card เข้าถึงรอบรองคนนี้ก็น่าสนใจนะอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงนะครับส่วน ดับเบิลยู ที เอ ครับฝ่ายหญิงเนี่ย
ไปสมัครงานดีกว่า ฉันก็อายุสิบสองแล้ว ฉันก็จะอายุสิบสามแล้ว
เซตแรกเนี่ยโอซากะ ต่อสามแล้วก็ขึ้นนำไป สี่ต่อสามด้วยแต่ว่า ขอไปครับทางด้านของโอซากะดันไปมีปัญหาการบาดเจ็บที่หลัง
ไปดีกว่า
เอาชนะ
ทำละครสั้นค่ะวะ
ก็ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
เดี๋ยวเสร็จเลย
ไม่ไหวจริงๆครับ
ไปดีกว่า ไปทำงานดีกว่าลาลา
สุดท้ายต่อไปครับ
พี่สาวจ๊ะว่าไงจ๊ะดูจะมาสมัครงานค่ะพี่ เลือกไปทำงานได้เลยจ้า พี่จะให้เพิ่มเงินเดือนตั้งหนึ่งหมื่นบาทเอาปะ เอาสิคะก็ได้ก็ไปทำงานสิ ขอบคุณค่ะพี่สาว จ้า ไปดีกว่า นี่ไง ไปทำงานดีกว่าทำงานดีกว่า เอากระเป๋าวางก่อนดีกว่า จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว